กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่าอนิ Anime Spirit แล้วเย้ ซึ่งใช่ฮะ ดูดีมากมาย รหัสขายอีกแล้วเฮีย <laughs> ขายไปทั่ว กูบอกเลยกูขายไปทั่วจริงๆว่ะ วันนี้ผมว่าเราจะมารีวิวหมัดใหม่ครับผมหมัดใหม่ที่มีชื่อว่า เนีย มันอ่านถูกไหมวะเนีย เออโคตรเท่เลย ซึ่งมาน่าจะมาจากเจตสึไคเซนแหละเนาะเพราะว่าอะไร เพราะแม่งอยู่เกาะนี้นั่นเอง <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันคือมาจากเรื่องอะไร แต่กูเห็นออร่าหมัด แล้วกูรู้แล้วว่ามันมาจากจื้อสื่อไคเซนแน่นอน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยปัจจุบัน หมัดเนียวยาครับผม มาที่โลกสองครับผมโลกสอง เกาะจูจูสึอะคาเดมี่เลเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมมาก็จะอยู่ เกาะนี้นั่นเองเนาะอ่าเรา เรามาที่ตรงนี้ครับผม กูไม่ค่อยชอบในอัปเดตนี้สักเท่าไหร่ เพราะหนึ่งมันเป็นบอสที่มันยืนโดดๆนี้สองมันยืนอยู่ใกล้ โชโชซูแล้วก็ไอ้บอส บอสที่มันจะเป็นบอส อ่าเขาเรียกว่า World Boss ดีไหมเออเรียกว่า World Boss แล้วกันเนาะอิตาโดริครับผมมันจะก็จะยืนอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งเมื่อเราเมื่อเราโจมตีอ่ะมันก็จะโดนทั้งโชโซ และโดนอิตาโดริเผลอๆถ้า skill คุณกว้างแม่งจะไปโดนไอ้เหี้ยฮาฮาคาริอยู่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะเออถือว่าเป็นอะไรที่ แม่งค่อนข้างที่จะดูลำบากลำบนในการฟาร์มเอาหมัดนี้เลยเนาะเอาละมาเราไปดูที่เทรนเนอร์กันบ้างครับผมแนวเยอะเทรนเนอร์หนึ่งครับผมที่เราต้องมีเลยเพชรห้าแสนสองครับผมเราต้องมี acceleration อ่านถูกไหมเนี่ย acceleration max score อ่าซึ่งก็จะ drop จากบอสครับผม ซึ่งบอกไว้ก่อนว่า ในอัปเดตนี้ครับผมไม่มีนะครับผมไม่มีที่ทำเขาเรียกว่าอะไรอะที่ craft ของ acceleration score เนาะไม่มีเศร้าจังมีแต่ absolute ก็คืออัปเดตที่แล้ว เออ อย่างน้อยก็มีอัปเดตที่แล้ว แต่ไม่มีอัปเดตนี้เศร้าว่ะ ก็เราต้องรอครับผมบอสจะเกิดทุกๆห้านาทีอยู่ตรงนี้เนาะส่วนเนียวยะ Awakening ถ้าเราจะทำตื่น เราต้องมีเลเวล สองพันเจ็ดร้อยนะผม สิบ Projection Shard และ หนึ่ง Acceleration Max Score เอาง่ายๆคือเราต้องมี Acceleration Score สอง อัน โอเคบอสเกิดแล้วเนาะเราต้องมี Acceleration สอง อัน มี shard อยู่ สิบ อัน เลเวล สองพันเจ็ดร้อย เราถึงจะสามารถทำทั้งหมัดและทำทั้งตื่นได้เลย อ่า เอาละมา ขอมาดูหน่อย เหมือนเดิมเราจะทิ้ง damage ที่ดีที่สุดไว้ ท้ายคลิปเนาะ ส่วนต้นคลิปนั้น เราขอมารีวิว อ่า skill กันดีกว่า มา skill E ครับผม Projection Soccer Top Speed ว้าวหมุนเป็นลูกข่างเลย หนึ่งจุดหนึ่งอ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อย billion เหรอค่อนข้างโอเคเลยนะ หมุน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 อ่าประมาณหนึ่งพันหนึ่งพันถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยค่อนข้างโอเคใช้ได้ ต่อไป skill Z ผม Projection Shockery Freeze Flame ว้าวหนึ่งพันหนึ่งร้อย billion ค่อนข้างใช้ได้ ค่อนข้างใช้ได้ skill X ครับผม Acceleration Peace ว้าวอืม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 อ่า skill X ไม่ค่อยหวือหวาเท่า skill E ฮะ กูรู้สึกว่า skill E หวือหวากว่าว่ะ ไอ้เหี้ย skill E กูไม่เคยเห็น skill X เหมือนแม่งเอา อ่า ดาบไอ้เหี้ยเนี่ย เนี่ยมันเป็นฟาดฟันแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูขอลองหน่อยซิถูก ถูกอย่างที่กูคิดไหม เนี่ยมันเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ฟันแบบชึกชึกชึกอ่ะ มันเอามาจากไอ้ดาบไอ้ดาบม่วงอันนี้เลยอ่ะ คิดไปเองไหมนะ ต่อไป skill C ครับผม Projection Beast Down โอ้ it's okay หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด billion โอเคใช้ได้เลยนะ skill T ครับผม Domain Experience Time Senmul อ่านไม่ถึงไอ้เหี้ยคูณสี่ดอกแม่งบัง อะไรเนี่ย Time Senmul Semulim ไอ้เหี้ยอ่านถูกไหม Semulim อ่ะบอสอ๋อบอสยังอยู่บอสไอ้เหี้ยกูตกใจคิดว่าบอสหายแล้วอ่ะ ขอกดอีกทีเกิงกันโอเคฟิงฟุงฟัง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 หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งจุดเก้า trillion หรือประมาณหนึ่งพันเก้าร้อย billion เนาะค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้ ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้ อันนี้กูกด buff ซูซาโดโอหรือยังวะ น่าจะกด buff อย่างยังไม่กด ไหนขอลองอีกทีซิอ่า อันนี้ อู้สามพัน billion skill Z ปึ้งสี่พัน billion โอ้โอ้เอ้ย damage แรงขึ้นเลย เปิดซูซานาโอปุ๊บ damage แรงขึ้นปั๊บเลยสี่พัน billion อีกแล้ว Projection Beats Down ว้าวสี่พันเจ็ดร้อย billion และ Domain Experience ว้าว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 เจ็ดพันสองร้อย billion อุ้ย damage แรงนะ เออ ดีดีดี damage แรง damage แรง นี่ยังไม่ได้ buff ดีสุดนะครับเนี่ย โอ้โห damage ยังขนาดนี้ถ้า buff ดีสุดจะขนาดไหน และบอกไว้ก่อนนะผม accessory ของ NAOYA ครับผมไม่ค่อยดีขนาดนั้นไม่ค่อยแนะนำเพราะอะไร เพราะมันเป็นหมัดกับดาบ ไม่ได้เห็นนานมากนะหมัดกับดาบเนี่ยไอ้เหี้ยปกติกูจะเห็นแต่หมัดกับผล ดาบกับผล ไม่ค่อยเห็นหมัดกับดาบซะเท่าไหร่ เออ ถือว่าเป็นอะไรที่เอ่อเหมาะสำหรับสายหมัดและสายดาบเนาะ ก็มาใช้ได้ครับผม ทั้ง NAOYA Pants ครับผมที่บวก Strength สองพันแปดร้อยห้าสิบ Defense สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า Sword สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า และอ่าอยู่ไหนวะนาย NAOYA Shirt Strength สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า Defense สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Sword สองพันแปดร้อยโอ้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ แต่กูไม่ได้ใช้สาย อ่าดาบกับหมัดอะกูใช้สายผลเนาะก็จะเน้นไปที่อาร์นอสตัวมากกว่า เอาล่ะโอกาสเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างที่จะน้อยครับผมสำหรับสกอร์ ก็สู้ๆแล้วกันนะสุดหล่อจ๋าโอกาสเกิด มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยสุดยอดมากเลยไอ้เหี้ยตัวแรกยังไม่ตายตัวสองเกิดมาแล้วสุดยอดมากกูชอบจริงๆเลยเชียว แต่ก็น่าจะได้สูงสุดแค่สองตัวใช่ไหมแม่งคงไม่มีสามสี่ห้าหรอก ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจะทับซ้อนกันมากเกินไปแล้วก็ เซิร์ฟมันจะ bug เอาอะเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บ